โปรสิ้นปีจัดหนักค่ะวันนี้นะคะ เรามีแคมเปญดีๆค่ะลดสูงสุดตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทเลยค่ะ วันนี้นะคะ TOYOTA CAMRY Hybrid ตัวท็อปสุดค่ะ คุณลูกค้าค่ะมีหลังคาซันรูฟด้วยนะคะ โปรจัดหนักค่ะ จาก เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ วันนี้นะคะ ขอดูแลเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ ได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะอย่าพลาดค่ะ โปรระเบิดอีกคันนึงค่ะ คันนี้นะคะลดสูงสุดถึง เจ็ดหมื่น บาทเลยนะคะ จาก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ขอดูแลที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กับ Toyota สองจุดห้า G คันนี้ตัวท็อปหลังคาซันรูฟค่ะ ลดกันต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะ โปรดีค่ะ ฟรีจัดโอนนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แถมบริการส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องเสียค่าดำเนินการหรือค่าจัดส่งค่ะ และพิเศษสุดๆค่ะสำหรับออกรถเดือนนี้นะคะ ฟรีบัตรเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ พิเศษค่ะ วันนี้ขับฟรี สี่สิบห้า วันค่ะ ใครสนใจนะคะ ทักหาแคทหรือโทรหาแคทได้เลยค่ะ